สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาชมสวนกล้วยไม้ ในฤดูกาลนี้นะคะ แคทริยามีการแตกรากดีและก็แตกกอใหญ่ เรามาชมกันเลยค่ะ ไม้กอต้องยกให้กล้วยไม้แคทริยา มีการแตกกอใหญ่ ขึ้นเรื่อยๆ ฤดูกาลนี้กล้วยไม้แคทริยา มีการแตกรากออกใหม่ แล้วก็มีแตกหน่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ กระถางเครื่องปลูกที่ใช้ที่สวนติ๊กก็จะใช้เป็นถ่านหุงต้ม การใช้ถ่านหุงต้มนี้ก็จะดีตรงที่ ปลอดเชื้อรามาเยือนนะคะ กระถางต้นใหม่นี้ที่นำมาปลูกใหม่ ก็จะเปลี่ยนเป็นถ่านหุงต้ม รากเขาเริ่มเดินแล้ว เขียวๆตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นแคทริยาที่รื้อปลูกใหม่ โดยใช้เครื่องปลูกเป็นถ่านหุงต้ม รากเขียวๆกำลังเดินออกมา รากเดินดี หน่อก็แตกใหม่ เพิ่มลำกอใหญ่ๆ นี่เลยนะคะ หน่อใหม่ที่เขาแตกออกมา หน่อใหม่นี้พร้อมที่จะออกดอกให้เราได้ชมนะคะ เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ สังเกตรากก็จะเดินออกมา เขียวๆเกาะติดกับกระถางแล้วนะคะ เหมือนต้นนี้จะเป็นต้นที่มีลักษณะ ต้นเล็กแล้วก็โทรมมากเลยนะคะ รากเขียวๆ เล็กๆ กำลังเดินเลื้อย เกาะติดกับเครื่องปลูกใหม่นะคะ ไม้กอแคทลียาจะเป็นกล้วยไม้ที่ดูความสวยงามตรงลำของเขาจะมีการแตกกอใหม่ ช่วงฤดูกาลนี้ รากก็จะเดินดี หน่อก็จะแทงออกมา เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ เห็นทั้งหน่อใหม่แล้วก็รากที่เขาเดิน เกาะติดกับถ่านหุงต้ม กระถางฟอร์มกอใหญ่ๆ แน่นๆ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ที่ผ่านการแทงช่อดอกมาแล้ว ช่อดอกเก่าให้เห็นเลยนะคะ เดินดูทั่วทุกกระถางก็จะเห็นรากที่มีลักษณะการเกาะติดกับเครื่องปลูก ออกมาสวยงามเลยนะคะ ต้นนี้กระถางนี้ก็ผ่านการแทงช่อดอกแล้ว แล้วก็มีหน่อใหม่ที่แตกออกมา เพื่อที่จะรอแทงช่อดอกในอนาคตข้างหน้านะคะ พาทุกท่านมาชมสวนกล้วยไม้ นี่เลยนะคะ รากของเขาได้รื้อเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ รากเดินดีเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ